สับหน่อไม้มาอัดถุงพี่น้อง เอาไว้ถ้ากินยามช่วงบ่มีเนาะ เพิ่งเอามาใหม่ๆจ้า เดี๋ยวสิสับเห็ดใส่ถุงไว้ เผา อัดถุงไว้ ติดตามแม่ใหญ่สำรวยเด้อจ้าเด้อ คลิปยายสำรวยพาเพลินชาแนล ช่องยูทูบ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้แม่ใหญ่สำรวยแหน่เด้อจ้า